ในปี 1991 เจฟฟรีย์ Dahmer ถูกจับกุมในคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง 17 ศพ แต่สิ่งที่สะเทือนขวัญชาวอเมริกันมากที่สุด คือการที่ Dahmer ลงมือชำแหละศพเป็นชิ้นๆ และยังกินเนื้อศพเหล่านั้นเข้าไปอีกด้วย เรื่องราวของคนกินเนื้อคนนั้นพบได้ในหลายอารยธรรม ตั้งแต่นิทานเรื่องฮันเซลกับเกรเทลไปจนถึงนาง 12 หรือตำนานเมืองเรื่องพายเนื้อคนแสนอร่อย เหตุใดผู้คนจึงหมกมุ่นกับการกินเนื้อคนกันนัก EP นี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Cannibalism มนุษย์กินคน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lady of Mystery ช่องที่จะนำเรื่องราวปรากฏการณ์ลึกลับน่าพิศวงทั่วโลกมาเล่าให้คุณฟัง ถ้าชอบช่วยกดปุ่ม subscribe หรือพูดคุยกันผ่านช่องคอมเมนต์เพื่อร่วมหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ เรื่องราวของมนุษย์กินคนนั้นซุกซ่อนอยู่ในนิทานเรื่องเล่าต่างๆในหลายวัฒนธรรมมาตั้งแต่โบราณ บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี ในนิทานเรื่องฮันเซลกับเกรเทล แม่มดร้ายเสกแป้งขนมหวานขึ้นมาล่อลวงเด็กทั้งสอง แล้วจึงจับฮันเซลขังไว้ในกรง หมายจะขุนให้อ้วนเพื่อนำมาย่างกิน หรือตำนานเมืองที่โด่งดังของฝรั่งเศส เรื่องราวของช่างตัดผมที่ใช้มีดโกนหนวดปาดคอเหยื่อจนตาย แล้วนำเนื้อของเหยื่อไปให้เจ้าของร้านเบเกอรี่ทำเป็นไส้พายจนกลายเป็นพายแสนอร่อยที่ผู้คนร่ำลือกันไปทั่วเมือง แม้แต่นิทานพื้นบ้านไทยอย่างนาง 12 เมื่อพี่น้องทั้ง 12 คนที่ถูกขังไว้ในถ้ำอดอยากหิวโหยจนต้องกินเนื้อลูกตัวเอง เว้นแต่พระโรสเสนที่รอดมาได้ด้วยกลอุบายของมารดา ไม่เพียงแต่เรื่องเล่า ยังมีฆาตกรกินคนอีกเป็นจำนวนมากที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์ เราจะขอยก 3 คดีที่มีชื่อเสียงในช่วง 50 ปีนี้มาเล่าให้ฟังช่วงปี 1978 ถึง 1991 เจฟฟรีย์ Dahmer ฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกัน ฆาตกรรมเหยื่อรวม 17 ราย เหยื่อแต่ละคนของเขาล้วนถูกชำแหละร่างออกเป็นชิ้นๆ บางก็ถูกเลาะเอากะโหลกออกมาสะสม บางก็ถูกผ่าเอาหัวใจไปแช่แข็งเก็บไว้ และบางส่วนในนั้นก็ถูก Dahmer แล่เอาเนื้อไปปรุงอาหารกิน โดยที่ไม่มีใครเอะใจกับความวิปริตของ Dahmer เป็นเวลานานกว่า 10 ปี จนกระทั่งมาถึงคราวของเทรซี่ เอ็ดเวิร์ดเหยื่อคนสุดท้ายที่รอดชีวิตจากน้ำมือของ Dahmer มาได้อย่างฉิวเฉียด ในเดือนกรกฎาคมปี 1991 Dahmer ล่อลวงเอ็ดเวิร์ดไปที่ห้องพักของเขา แต่เอ็ดเวิร์ดสังเกตเห็นความผิดปกติในห้องและพฤติกรรมแปลกๆของ Dahmer เขาจึงหนีออกมาแจ้งตำรวจ และนำไปสู่การจับกุมตัว Dahmer ในที่สุด คดีต่อมาเกิดขึ้นในปี 1981 ซางาวะ อิเซ นักศึกษาชายชาวญี่ปุ่นวัย 32 ปี ซึ่งกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยซอร์บอน ประเทศฝรั่งเศส ได้ลงมือฆาตกรรมเรเน่ ฮาร์ตเวลล์ เพื่อนสาวชาวดัตช์ หลังจากเธอเสียชีวิต เขาก็กระทำชำเราและใช้มีดแล่เนื้อของเธอออกมากินดิบๆ เขาค่อยๆลองลิ้มชิมรสเนื้อแต่ละส่วนเป็นเวลากว่า 2 วัน ก่อนที่ซางาวะจะพยายามเอาชิ้นส่วนที่เหลือไปทิ้ง จนถูกตำรวจฝรั่งเศสเข้าจับกุมในเวลาต่อมา ข้ามฟากมาที่เกาะมาเก๊าในปี 1985 หวงจื้อเหิง เจ้าหนี้บ่อนพนันได้มาตามทวงหนี้ที่สองสามีภรรยาแซ่เจิ้งติดเขาเอาไว้ ที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งซึ่งเป็นกิจการของครอบครัวเจิ้ง แต่ครอบครัวเจิ้งไม่มีเงินจ่ายหนี้ ทำให้หวงมีปากเสียงกับครอบครัวเจิ้ง และลงเอยด้วยการฆ่าทุกคนในครอบครัวเจิ้งยกบ้านรวม10ศพ หลังจากชำแหละศพและเอาไปทิ้งน้ำแล้ว หวงกลับมาเปิดร้านอาหารของครอบครัวเจิ้งต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาถูกจับกุมตัวราว1 เดือนให้หลัง จึงกลายเป็นตำนานเมืองเล่าลือกันหลังจากนั้นว่า หวงอำพรางศพด้วยการเอาเนื้อของเหยื่อมาบดผสมลงในไส้ซาลาเปาที่ขายในร้าน ซึ่งเป็นเรื่องดังจนถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ชื่อว่า The Untold Story หรือในชื่อไทยว่าซาลาเปาเนื้อคน ที่จริงแล้ว การกินกันเองของสิ่งมีชีวิตนั้นถือเป็นเรื่องปกติที่พบได้ในสิ่งมีชีวิตมากกว่า 1,500 สปีชีส์ โดยทั่วไปมักพบในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนอาหารจนต้องกินกันเองเพื่อความอยู่รอด หรือจากสภาวะหลังการขยายเผ่าพันธุ์ เช่น แมงมุมตัวเมียบางสายพันธุ์จะกินตัวผู้หลังจากผสมพันธุ์แล้ว หรือแม่สัตว์ที่คลอดลูกแล้วเครียดจนกินลูกตัวที่อ่อนแอของตัวเอง การกินกันเองของมนุษย์นั้นก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเช่นกัน โดยสามารถสืบย้อนกลับไปได้ถึง 600,000 ปีก่อน สมัยที่เรายังเป็นมนุษย์ถ้ำ โดยมักเป็นการกินเพื่อประทังความหิวโหยเป็นหลัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป อารยธรรมของมนุษย์เจริญก้าวหน้ามากขึ้น มีการกำหนดจารีตศีลธรรมและการเกิดขึ้นของศาสนา ทำให้ในหลายวัฒนธรรมมองว่าการกินเนื้อคนเป็นการกระทำที่ดุร้ายป่าเถื่อน การกินเนื้อคนจึงกลายเป็นการกระทำที่จำเป็นต้องมีเหตุผลมารองรับมากขึ้น ในประเทศจีนสมัยราชวงศ์ถัง ราวคริสตศตวรรษที่ 8 มีบันทึกว่ากลุ่มกบฏอันลูชาน กินหัวใจและตับของศัตรูเป็นการลงทัณฑ์และการล้างแค้นศัตรู ส่วนในศตวรรษที่ 15 มีบันทึกจำนวนมากของชาวสเปนและชาวดัชที่ออกสำรวจโลกใหม่ ที่เล่าเรื่องราวความโหดเหี้ยมของชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆที่กินเนื้อคนด้วยความดุร้าย เช่นชนเผ่าแอสเท็กที่จับตัวคนต่างถิ่นไปเชือดกิน อย่างไรก็ตาม การศึกษาในปัจจุบันเชื่อว่าบันทึกเหล่านี้มีการใส่สีตีไข่ไม่น้อย ด้วยอคติของชาวยุโรปในเวลานั้นที่เชื่อว่าตัวเองเป็นผู้มีอารยธรรมสูงส่งกว่าชนเผ่าพื้นเมืองในต่างถิ่น นอกจากนี้ ในบางชนเผ่า การกินเนื้อคนยังเป็นเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อ ชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศคองโกมีการบูชายัญและกินมนุษย์เพื่อสังเวยดวงวิญญาณให้กับหัวหน้าเผ่า ส่วนชนเผ่าหนึ่งในอเมริกาใต้ ก็เชื่อว่าการกินเนื้อญาติพี่น้องที่ตายไป เป็นพิธีการศักดิ์สิทธิ์และจะทำให้วิญญาณของผู้ตายสถิตอยู่กับครอบครัวตลอดไป เช่นเดียวกับชนเผ่าพื้นเมืองในปาปัวนิวกินี ที่เชื่อว่าการกินเนื้อญาติพี่น้องที่เสียชีวิต เป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณของพวกเขาให้เป็นอิสระ แต่ในสังคมปัจจุบันที่ถูกควบคุมด้วยกฎหมาย ไม่มีและไม่ยอมรับพิธีกรรมการกินเนื้อคนอีกต่อไป อะไรคือแรงจูงใจของฆาตกรกินเนื้อคนทั้งหลาย ในกรณีของเจฟฟรีย์ Dahmer Dahmer ได้ให้การว่าแรงจูงใจของเขาคือความต้องการที่จะควบคุมเหยื่อและเก็บเหยื่อไว้กับตัวให้ได้นานที่สุด ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนคาดว่ามาจากความโหยหาความรักที่เขาขาดไปตั้งแต่เด็ก ส่วนในกรณีของซางาวะอิเซ ตัวซางาวะนั้นมีความคิดวิปริตด้านเพศมาตั้งแต่เด็ก และเคยก่อคดีข่มขืนที่ญี่ปุ่นมาก่อน แต่ในครั้งนี้ศาลฝรั่งเศสเพียงตัดสินว่าเขาเป็นผู้วิกลจริต และส่งตัวซางาวะกลับญี่ปุ่น แม้ว่าผลการตรวจทางจิตเวชในญี่ปุ่นนั้นพบว่าขณะลงมือก่อเหตุ ซางาวะมีสติครบถ้วน และมีแรงจูงใจมาจากความวิปริตทางเพศของเขาเอง และหากถามว่าเนื้อมนุษย์นั้นมีรสชาติดีอย่างที่ร่ำลือกันหรือไม่นั้น เจฟฟรีย์ Dahmer ให้การว่ามันมีรสชาติดีเหมือนกับสเต็กเนื้อฟิเลมิยอง ในขณะที่ซางาวะอิเซบรรยายไว้ว่า เนื้อมนุษย์ดิบๆนั้นอ่อนนุ่ม ละลายในปากเหมือนกับเนื้อปลาทูน่าดิบ หากคุณคิดว่าสองคำตอบนี้เชื่อถือไม่ได้ ก่อนปี 1931 วิลเลียม ซีบรูค นักข่าวของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ได้ทำการทดลองกินเนื้อปรุงสุกจากศพที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุที่เขาได้มาจากโรงพยาบาล เขาบันทึกไว้ว่ามันมีรสชาติดี คล้ายเนื้อลูกวัวที่โตเต็มที่ แต่มีความพิเศษแตกต่างจากเนื้อใดๆที่เขาเคยกินมาทั้งชีวิต และจากปากคำของผู้ที่จำเป็นต้องกินเนื้อคนเพื่อประทังความหิวโหย จากอุบัติเหตุไม่คาดฝันต่างๆนั้น หลายคนบอกว่ามีรสชาติคล้ายกับเนื้อหมู หากปรุงดีๆ คงแยกไม่ออกเลยทีเดียว นอกจากการกินเนื้อคนจะเป็นปัญหาทางด้านศีลธรรมแล้ว ในบางครั้งยังนำไปสู่โรคระบาดร้ายแรงได้อีกด้วย ชนเผ่าฟอเรนในปาปัวนิวกินีนั้นมีการระบาดของโรคคูรูมานานหลายทศวรรษ โรคนี้ทำให้ผู้ป่วยระเบิดหัวเราะอย่างควบคุมไม่ได้ ตัวสั่นเกร็ง และเสียชีวิตในที่สุดโดยไม่มีหนทางรักษาใดๆ เป็นเวลาหลายปีกว่าที่นักวิจัยจะพบว่าโรคคูรูนี้มีสาเหตุมาจากประเพณีการกินศพของญาติพี่น้องที่เสียชีวิต เนื่องจากโรคนี้เกิดจากเซลล์กลายพันธุ์ตัวหนึ่งในสมองที่เรียกว่าพรีออน ซึ่งสามารถติดต่อจากสมองของศพมายังคนที่กินมันเข้าไปได้ ดังนั้นเมื่อชาวเผ่าที่ยังมีชีวิตกินสมองของศพที่มีเซลล์กลายพันธุ์ตัวนี้เข้าไป แม้จะปรุงสุกแล้วก็ตาม พวกเขาก็จะติดโรคคูรูจนตาย ฟังดูคุ้นๆเหมือนกับพล็อตของซีรีส์เกาหลีสักเรื่องนึงไหมคะ โชคดีที่หลังจากพบโรคนี้ก็มีการป้องกันรักษาจนทำให้โรคนี้หมดไปราวปี 2005-2009 แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะมีโรคอุบัติใหม่เกิดจากเซลล์กลายพันธุ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ ครั้งหน้าที่คุณเข้าร้านอาหาร ไม่ว่าคุณจะสั่งซาลาเปา สเต็ก หรือน้ำซุป ลองตรวจเช็คอาหารที่คุณได้รับดีๆนะคะ ว่าวัตถุดิบที่อยู่ในนั้นเป็นเนื้อจากปศุสัตว์จริงๆ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ หากสนใจเนื้อหาเพิ่มเติม สามารถดูได้ในลิงก์ใต้คลิป และหากท่านผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์ตรง อยากจะบอกเล่า ก็พิมพ์บอกได้ในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าชอบโปรดติดตามคลิปใหม่ๆได้ทุกสัปดาห์ทางช่อง Lady of Mystery นะคะ สวัสดีค่ะ